ถ่ายมาเนี่ยเนี่ย ถ่ายมาพี่ ถ่ายยันมาไกลๆ ยังออกมาสั่งพี่ดิยังออกมาหลังไอ้ อันเวลาปรับปรับแนวนี้นะครับ อันนี้ใส่หัวที่สองเด้อ นี่ใส่หัวบอลนี่ใส่หัวที่สองใส่หัวที่สองอ่าโอเค อ่ะ เดินตามเดินตามเดินตามไป เรียงเลย ตามน้อยนึง อีกรอบนึงนะ ถ่ายไปต่อเนื่องเลยไม่ต้องตัด ตัดไม่ต้องหยุดเด้อ ถ่ายหมองฟางหลายๆนี่คุณผู้ชมเนี่ย เออฟางหนาๆนี่ เขาเขาวานเด้อเขาวาน เขาวานเกี่ยวมือ
อืม <laughs> จะมาน้ำเฮียกดอกเว้ย <laughs> มาปุ๋ยอะปะปุ้งปุ๋ยปุ้งปะปุ้งปุ๋ยปะปุ้งปุ๋ย <laughs> มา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  มามามาอืม
เอา
เบิ่งเบิ่งดิก
อยู่แล้วกันบ่
ย่างอยู่
ฮะ
ย่างอยู่
เอาไปยางนี่เหรอนี่ก็มันยางไปมาดีๆยางไปมาดีๆเร็วๆ
ฮะ เบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวถ่ายถ่ายไปห้อยกี่ไถหน่อยถ่ายไปได้แล้วน่ะ ถ่ายไปห้อยกี่ไถเออ ยางยางตามมายางตามมา โอเคหยุดเลย stop stop โอเค